ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพชาวจังหวัดนครราชสีมา วันนี้นะครับเป็นข่าวที่ให้ความรู้เกี่ยวกับท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลและหน่วยงานอื่นๆนะครับวันนี้มีการจัดประชุมสัมมนาความรู้ ให้แก่ เจ้าหน้าที่ ทำหน้าที่ในการ ดูแลประชาชนท้องถิ่นต่างๆครับ วันนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านชัยวัฒน์ ชื่นโกสุมมาทำพิธีการเปิดงาน เกี่ยวกับความรู้ นะครับประพฤติมิชอบหรือทุจริต ต่างๆซึ่งเป็นหน่วยงานของปปช.และก็ท่านคุณศิรัตน์ นวลฉิมพลี ผู้อำนวยการปปช.จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ หลายๆท่าน นะครับโดยเฉพาะสำนักงานจังหวัด ท่านก็มากล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดประชุมสัมมนา วันนี้นะครับ ฟังดูแล้วได้ความรู้รู้ไว้ใช่ว่าในการปฏิบัติงานเพราะว่าโคราชนะครับหน่วยงานท้องถิ่นทำให้เกิดอาการภาวะเกี่ยวกับการทำวัดผลของงานตกเกือบ19หน่วยงานด้วยกันนะครับวันนี้จึงให้ความรู้แก่ท่านวันนี้ท่านก็มา ได้มาประชุมสัมมนาโครงการ กับเคลื่อนเพื่อพัฒนาและ ยกระดับ การที่จะประเมิน คุณธรรมและความโปร่งใส ในการที่จะ เป็น งานของหน่วยรัฐนะครับซึ่งเป็น UTA ประจำ งบประมาณปี 2568 ด้วยกัน นะครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้ท่านได้กล่าวอย่างไรและมีความรู้อย่างไรนะครับไปฟังนะครับ ให้ท่านทุกท่านรับทราบถึงการ รู้นะครับในทำหน้าที่ปฏิบัติผิดชอบอย่างไรทุจริตอย่างไรนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปปช.โคราชเรามาทำการบ้านเลย 5ไหมคะปีนี้ได้เท่าไหร่ CPI 35 คะแนน โกงเยอะไหมคะอันนี้ผู้ที่ประเมินต่างกันยังไงเดี๋ยวขออนุญาตถ้าเป็น CPI บุคคลที่ประเมินจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ภายในประเทศเจ้าหน้าที่รัฐนะคะจะเป็นกลุ่มนักลงทุนหรือกลุ่มประเทศภายนอก180ประเทศจะมีผู้แทนมาประเมินนะคะโดยเขาประเมินจากไหนเวลาเขามาลงทุนประเทศนี้เป็นยังไง นโยบายแต่ว่านี่เป็นส่วนหนึ่งนะไม่ทั้งหมดของ CPI นะคะแต่ส่วนใหญ่เวลาที่เขาจะพิจารณามาลงทุนประเทศอะไรเขาก็จะต้องดูกระบวนงาน ของเจ้าหน้าที่รัฐประเทศนั้นหน่อยนะคะทีนี้พอ CPI อย่างประเทศไทย35คะแนนเนี่ย มันจะมีตัวชี้วัดของ CBI ที่เขาเก็บด้วยมันมีประเด็นเรื่องสินบนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยดังนั้นเวลานักลงทุนหรือต่างประเทศหรือผู้ประเมินในต่างประเทศมาประเมินปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ได้ไปว่าอ๋อไปเฉพาะ หน่วยงานรัฐหน่วยนี้หน่วยเดียวเป็นนักลงทุนที่เขาพยายามเข้าไปหลายหน่วยพอหลายหน่วยปุ๊บเขาเห็นอะไรบ้างจากการทำงานเขาก็จะสะท้อนปัญหาออกมาแบบนี้แต่การเก็บเขาอาจจะอธิบายเยอะกว่าเราหน่อยนะคะเพราะมันเป็นอะไรที่สะท้อนด้วยภาพลักษณ์ทีนี้พอในเรื่องของการรับสินบนเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับ CBI ในประเทศไม่ช่วยกัน โดยเริ่มจากหน่วยงานนั้นก่อนมันก็จะส่งผลให้ CBI เราตกด้วยเช่นเดียวกันอันนี้มันแค่ส่วนหนึ่งนะเพราะเขาประเมินหลายด้านนะคะทั้งนโยบายทั้ง นโยบายรัฐบาลนะ ทั้งอะไรหลายอย่างเศรษฐกิจการเมืองการปกครองอะไรอีก หลายหลายด้านเลยแต่ในส่วนของการเรียกรับสินบนเป็นส่วนหนึ่งนะคะดังนั้นการที่แต่ตัวชี้วัดที่เขาจะมาพิจารณาจริงในการลงทุนเขาก็ต้องดูในเรื่องของประเด็นรับสินบนก่อนเพราะอะไรคะมันเป็นเงินงบลงทุนที่จะต้องมาลงทุนดังนั้นมันเป็นหน้าที่หน่วยงานรัฐที่จะต้องมาช่วยกันในเรื่องนี้และในประเด็นเรื่องการรับสินบนมันก็จะเป็นประเด็นที่จะมีเรื่องแจ้งเบาะแสไปที่สำนักงานปปช.แต่ละจังหวัดด้วย ว่าหน่วยงานนี้มีเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้พอแจ้งมาปุ๊บสิ่งที่จะเกิดผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่รัฐเราก็คือว่าท่านอาจจะถูกดำเนินการสมมติมีคนแจ้งเบาะแสมา ว่าหน่วยงานท่านหรือท่านไปดำเนินการเรียกรับแบบนี้แบบนี้มีการแจ้งข้อมูลเข้ามาแล้วเนี่ยความเสี่ยงจะอยู่ที่เจ้าหน้าที่ดังนั้นเมื่อเลยต้องคงประเด็นคำถามประเด็นคำถามนี้จะช่วยท่านได้เยอะถ้าเขาตอบมาว่ามี สิ่งที่เราจะไปทำต่อคือเมื่อมันมีในส่วนตรงนี้เรารู้แล้วว่าเขามองเราแบบนี้นั่นหมายความว่าเขาเห็นแล้วว่าเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงานเรามีในส่วนตรงนี้อยู่ดังนั้นวิธีการในการที่เราจะมาปรับปรุงหรือป้องกันการดำเนินงานเราควรจะไปทำแบบไหน ถูกไหมคะดังนั้นในส่วนตรงนี้เวลาที่ท่านจะตอบข้อนี้วิธีการในการประเมินเราจะต้องดูแบบไหน คำอธิบายนี้เหมือนกับประชาชนนะคะเวลาที่เดินเข้ามาในหน่วยงาน แล้วประชาชนมาใช้บริการ ธรรมเนียมเขาไหม ถ้าการเก็บค่าธรรมเนียมเขาแล้วท่านมีการออกใบเสร็จรับเงินให้ไหม เพราะการเก็บค่าธรรมเนียมแล้วมีใบเสร็จรับเงินนั่นหมายความว่าท่านเก็บเงินตามอะไรคะ ตามระเบียบกฎหมายแบบนี้ถือว่าเรียกรับไหมคะ ไม่เรียกรับเนาะเพราะเราเก็บตามระเบียบกฎหมายเขาถึงให้ท่านไปเผยแพร่ข้อมูลในเรื่องกระบวนงานเพื่อไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ให้ใส่ค่าธรรมเนียมไว้ด้วย เห็นไหมคะเชื่อมโยงกันไหมคะ เราถึงบอกว่ากรณีที่ท่านไปเลือกงานใดงานหนึ่งแล้วไปเผยแพร่ในเว็บไซต์หลักหน่วยงานแล้วไม่ใช่เจ้าของงานจริงๆที่ทำเรื่องนั้น เผอิญไปพิมพ์ค่าธรรมเนียมจากที่มีค่าธรรมเนียมแล้วไปพิมพ์ว่าไม่มีค่าธรรมเนียม แล้วเขาเดินเข้าไปปุ๊บท่านเก็บค่าธรรมเนียม อันนี้เขาจะเข้าใจว่าเราอะไรคะ เรียกรับไหม ดังนั้นข้อมูลในส่วนที่เผยแพร่ OIT เนี่ยเผยแพร่ข้อมูลในเว็บไซต์ไม่ใช่ว่าไม่มีความเสี่ยง เราถึงต้องเน้นย้ำว่าแต่ละงานต้องทำเอง ไม่ใช่แอดมินเป็นคนทำ นะคะในข้อนี้สมมุติว่าแล้วอันนี้ท่านต้องอ่าน ท่านมีการสื่อสารกับเขาต่อหรือไม่ ว่ากรณีที่ไม่ได้ออกใบเสร็จให้เนื่องจากว่าวันนั้นระบบขัดข้อง หรือมีอะไรในส่วนตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนงานหนึ่งที่จะมาเสริมเรื่องนี้แต่ถ้าสมมติว่า เขามาแล้วเขาเจอเจ้าหน้าที่บอกว่าเอาเงินมา500 บาทเดี๋ยวจะช่วยดำเนินการ ถ้าเป็นประเด็นแบบนี้แปลว่าเจ้าหน้าที่เรียกรับค่ะ ถูกไหมคะ อันนี้ต้องดูด้วยนะคะ คนละส่วนกับในเรื่องของการให้บริการสมมติมีขนมมาแล้วให้เขาอันนั้นเขาเรียกว่าสินน้ำใจแต่ถ้าเป็นสินน้ำใจปุ๊บท่านต้องไปดูในประมวลจริยธรรมของคณะกรรมการปปช.ที่ประกาศประมวล ไม่ใช่ค่ะประกาศการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดด้วยว่ากรณีที่จะรับของในแบบลักษณะนี้ได้ที่จะสามารถรับได้ตามประกาศคณะกรรมการปปช.จะต้องรับได้ในเงื่อนไขอะไรบ้างตามโอกาสเทศกาล รวมทั้งคำขอบคุณแสดงความยินดีอันนี้ท่านต้องไปอ่านอันนี้ประกอบ ถ้าการรับของท่านอันนี้เป็นในเรื่องของกระบวนการทำงานนะเมื่อรับเสร็จก็ต้องมีการชี้แจงเพราะในส่วนตรงนี้มันจะเป็นในเรื่องของประเด็นที่จะตามเข้ามาคือว่าสมมติท่านรับมาแล้วอาจจะมีภาพหรืออะไรก็ตาม กระบวนงานในส่วนตรงนี้มีความจำเป็นมากดังนั้นในส่วนข้อคำถามนี้เราก็พยายามสื่อสารกับประชาชนให้ท่าน นะคะว่ากรณีแบบนี้เจอไหมแบบนี้มีไหมแล้วมีการเก็บค่าธรรมเนียมทราบไหมคะสำนักงานปปช.ได้รับข้อมูลมาแจ้งมา มีหน่วยงานหนึ่งในจังหวัดเป็นอบท.รับเขาเรียกว่า ประชาชนถามมานะข้อเท็จจริงไม่รู้นะคะว่ามีจริงหรือไม่มีจริงแต่เป็นการถามจากภาคประชาชนว่าเขามาขอบ้านเลขที่บ้านเนี่ยเขาเสียค่าธรรมเนียม 10,000 บาทมีไหมอันนี้คือถามปปช.นะ เนี่ยเป็นประเด็นที่เราได้รับแจ้งเบาะแสมาแต่สุดท้ายเมื่อเรารับแจ้งเบาะแสมาเราต้องถามเขากลับก่อนว่าในกระบวนการจริงๆเนี่ยคุณไปทำเรื่องอะไรกันแน่ให้หาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมมาหน่อยเนี่ยมันจะมาในรูปแบบนี้ค่ะดังนั้นในเรื่องของการเรียกรับสินบนในส่วนตรงนี้เราจะพยายามสื่อสารเหมือนเจ้าหน้าที่ภายในด้วยกันเองเวลาท่านตอบท่านจะต้องตอบแบบไม่ใช่ว่าเขาพูดมา ไม่ใช่ว่าคนโน้นพูดแบบนี้ได้ยินมาแบบนู้นแบบนี้ต้องตอบในลักษณะที่ท่านเห็นด้วยตัวเองพบเจอด้วยตัวเอง ท่านถึงจะต้องตอบข้อนี้ ที่ปปช.ลงไปดูในเรื่องหน่วยงานที่ไม่ผ่านการประเมิน ITA ตกใจในเรื่องของการรับสินบนในข้อคำถามนี้ บางหน่วยงานคนในตอบ10 คน คนนอกตอบอีก15 คน อันนี้เสี่ยงไหมคะ เสี่ยงไหมและประเด็นข้อคำถามนี้เป็นประเด็นที่ไม่ใช่ประเด็นคำถามที่ไปตอบแล้วมันสับสนถูกไหมคะ ถูกไหมแต่เวลาปปช.เก็บเราสื่อสารให้อยู่นะปปช.เก็บจะพยายามสื่อสารอยู่ว่ากรณีแบบนี้แบบนี้นะไม่ใช่เก็บเงินมาปุ๊บเก็บ20 บาทแล้วท่านบอกว่าเขาเรียกรับแบบนี้ไม่ใช่ ต้องดูว่าเขามีใบเสร็จหรือมีอะไรในการชี้แจงเราต่อไหม หรือเก็บมาหลักค่าเก็บเงินมาเป็นหมื่นสองหมื่นแบบนี้ตามระเบียบกฎหมายมีบอกไหมคะของอบท.ค่าธรรมเนียมงานไหนเก็บเงิน 10,000 บาท มีไหมคะ มีไหม มีแต่ล้าหลังค่ะ มีแต่1 บาท2 บาท5 บาทบางกฎหมายบางระเบียบนะคะในส่วนตรงนี้พึงในเรื่องของกำหนดกระบวนงานในส่วนตรงนี้ว่าเราจะต้องทำกระบวนงานเรื่องนี้แบบไหน ในการยกระดับข้อนี้เลยออกมาเป็นรูปแบบในด้าน OIT คือให้ผู้บริหารออกนโยบายมาเป็นอะไรคะ No Gift ถูกไหมคะให้ผู้บริหารออกนโยบายมา แต่ท่านก็ทำเพื่อเอาคะแนน มันจะไปพ่วงด้วยกับกระบวนงานอื่น ทำ No Gift มาแล้วบอกนโยบาย No Gift ว่าไม่รับของขวัญไม่รับอะไรก็ตาม ต้องเป็น2 ภาษาด้วย ถูกไหมคะพอทำ No Gift เสร็จปุ๊บมาวิเคราะห์ปปช.ก็ไปดูอีกเวลาเราลงเนี่ยเราไม่ได้ดูแบบเหมือนง่ายๆนะคะท่านเราพยายามช่วยของหน่วยงานที่เราลงด้วยว่ามันมีประเด็นความเสี่ยงเรื่องนี้ท่านต้องรีบปิดช่อง หามาตรการในการป้องกันแต่สุดท้ายแล้วมัน ต้องมาตั้งข้อสังเกต3แบบก่อน ก็คืออะไรคะไม่อ่าน มันต้องย้อนกลับมานี่อีกว่าคนตอบคือไม่อ่าน อ่านแล้วไม่เข้าใจกลับเจอจริงๆเนี่ยแหละค่ะเราจะมาปิดช่องตรงนี้3ข้อนี้ ท่านก็ต้องไปส่งเสริมต่อด้วยในเรื่องของการทำความเข้าใจในข้อคำถามกับเจ้าหน้าที่ด้วยกันเองถูกไหมคะเจ้าหน้าที่ตอบเองตอบด้วยกันเองบางทีไม่อ่าน บางทีก็อ่านแล้วไม่เข้าใจบางทีก็รีบทำให้เสร็จ เจอจริงหรือไม่จริงไม่รู้อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาสร้างความเข้าใจในข้อคำถามด้วยเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ถูกไหมคะ ทีนี้ในการยกระดับข้อนี้ป้องกันในเรื่องของการรับสินบนท่านออกมาแล้วแบบหนึ่งคือ no gift พอ no gift ปุ๊บเสร็จปุ๊บมันจะไปเชื่อมโยงด้วยการเปิดเผยถูกไหมคะ OIT เวลาได้กระบวนงานนี้เสร็จปุ๊บใครล่ะจะเป็นคนรับผิดชอบมันจะไปสู่ในโหมดของวิเคราะห์แล้วนะตรวจสุขภาพแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้พูดถึงกิจกรรมก่อนการป้องกันกิจกรรมในเรื่องนี้ประกาศ no gift อย่างเดียวท่านยังมีประเด็นเรื่องเรียกรับ บางที่ไม่มีแต่ว่าโอกาสในเรื่องของการเรียกรับมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นตลอดเวลาไหมคะ มีไหม มีใช่ไหมคะถึงแม้ปีนี้ไม่มีปีหน้าก็ใช่จะไม่มีดังนั้นในเรื่องประเด็นความเสี่ยงเรื่องนี้จำเป็นที่ท่านจะต้องกำหนดวิธีการแนวทางในการทำงานเป็นประจำทุกปี อันแรกออกมาเป็นในรูปนโยบาย no gift อันที่สองนโยบาย no gift เสร็จแล้วมันเพียงพอไหมคะท่านคิดว่า ออกแค่นโยบาย แล้วออกบางที่ก็เราเข้าใจนะคะเขียนแล้วขึ้นเว็บไซต์เฉยๆแต่ไม่มีการกระบวนการในการดำเนินงานต่อ ถ้ามีนโยบาย no gift แล้วอันที่สองมีช่องทางการรับแจ้งเบาะแสอันนี้ช่วยท่านได้ไหมคะ ช่วยอบทได้ไหมคะ เช่นใครเห็นมารับบริการแล้วมีเจ้าหน้าที่อบทเรียกรับสินบน จะสามารถไปยับยั้งได้ทันไหมคะทันไหม ก่อนที่จะมาที่หน่วยตรวจสอบต่างๆอันนี้เป็นประเด็นอันหนึ่งนะคะกระบวนงานอันหนึ่งแต่ไม่ว่าจะเป็นนโยบายหรือช่องทางแจ้งเบาะแสก็ตามแต่เจ้าหน้าที่รัฐของเรายังไม่มีจิตสำนึกยังไม่ปลูกฝังจิตสำนึกในเรื่องนี้และที่สำคัญยังไม่รู้เลยว่าการรับทรัพย์สินรับแบบไหนรับได้ รับแบบไหนรับไม่ได้อันนี้ก็ต้องไปเสริมเจ้าหน้าที่เราด้วยเพื่อป้องกันตัวเจ้าหน้าที่เราด้วย เพราะถ้าเจ้าหน้าที่รู้แล้วว่าถ้าเขาทำแบบนี้แล้วเขาจะมีความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้ารู้แล้วแล้วไปดำเนินการอันนี้เขาต้องยอมรับความเสี่ยงในสิ่งที่จะตามมาในเรื่องของการแจ้งเบาะแสเพราะตอนนี้เร็วมาก เร็วมากนะคะมาในแบบของเฟซบุ๊กไลน์โทรศัพท์ หรืออะไรก็ตามมากันเยอะแล้วในกระบวนการเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเขาจับไม่ได้นะคะรับสินบน อันนั้นแปลว่ามาจากอะไรทีนี้ถ้าหน่วยงานไหนไปดูแล้วในการเราถึงบอกว่าในการวิเคราะห์หรือตรวจสุขภาพหน่วยงานมันจะเกิดประโยชน์ก็ต่อเมื่อข้อมูลที่เราได้เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง แต่อย่างหน่วยงานนี้คนในบอกว่า10คนนอกบอก15สอดคล้องกันไหมคะ แปลว่าคนในก็เห็น คนนอกก็เห็นถ้าท่านไม่หามาตรการรับรองเลยค่ะหน่วยงานนี้วันใดวันหนึ่งสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดจะได้รับเรื่อง อันนี้ดีไหมคะ คำถามแบบนี้ดีไหมคะท่านจะได้รู้และป้องกันตัวเองแต่ถึงแม้ท่านไม่มีประเด็นเรื่องการรับสินบนก็ดีแต่ประเด็นเสี่ยงในส่วนตรงนี้มีประจำและมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ดังนั้นกระบวนการในส่วนตรงนี้มันควรจะมีทุกปีท่านก็ต้องไปกำหนดโครงการกิจกรรมซึ่งเท่าที่ทราบไม่แน่ใจว่าสำนักงานทางกรมส่งเสริมท้องถิ่นจังหวัดมีการแจ้งเวียนท่านหรือเปล่าในเรื่องของการพิจารณาให้มีโครงการกิจกรรมเกี่ยวกับปลูกฝังจิตสำนึกหรือคุณธรรมจริยธรรมให้เจ้าหน้าที่รัฐเราเป็นประจำทุกปีอันนี้ไม่แน่นะคะไม่